แอฟ - สงกรานต์สุดภูมิใจน้องปีใหม่ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ ออกปากชมเก่งจัง เป็นเด็กสาวที่มากความสามารถจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะ เรียกได้ว่ามีความสามารถที่หลากหลาย ทั้งร้องเพลง เรียนไวโอลิน เรียนเปียโน เต้นบัลเล่ต์การแสดงถ่ายแบบเดินแบบแถมยังเป็นที่รักของเหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วยล่ะค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะ น้องปีใหม่ก็ได้มีโอกาสรับงานโฆษณาเป็นครั้งแรกค่ะ โดยเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของค่ายมือถือชื่อดัง ประกบกับซุปตาแถวหน้าของวงการนะคะ อาทิ เจมส์จิ เบลล่า เวีย แต้ว ซึ่งสาวน้อยก็ทำออกมาได้ดีไม่ผิดหวังจริงๆเลยล่ะค่ะ งานนี้ก็ทำเอาคุณแม่นะคะ อดภูมิใจไม่ได้ค่ะ ถึงขั้นโพสต์คลิปลูกสาวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า AIS 5G ที่ 1 ในไทย ส่วนพรีเซนเตอร์ตัวจิ๋วคือที่ 1 ในใจแม่ ส่วนทางด้านของคุณพ่อสงกรานต์นะคะ ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเช่นกันค่ะ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้นะคะว่า ลูกใครว่าเก่งจัง เรียกได้ว่าเป็นที่รักของทุกคนมากขนาดนี้ เชื่อว่าตำแหน่งซุปตาในอนาคต คงไม่พ้นของน้องปีใหม่แน่นอนเลยล่ะค่ะ และเรียกได้ว่าครอบครัวนี้นะคะ มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เรานั้นได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ